สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Toirlab นะครับ วิดีโอนี้นะครับเราจะมาแนะนำตัว Rhino ให้รู้จักกัน Rhino ก็เป็นโปรแกรม ทรี ดี นะครับ ที่ถูกพัฒนาโดยบริษัท McNeel Associates นะครับ เวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่ เจ็ด แล้ว Rhino นะครับเป็น NURBS Based Modeling นะครับ ตัว NURBS นะครับย่อมาจากคำว่า Non Uniform Rational Basis Spline ผมก็จะอธิบายตัว NURBS นิดนึงนะครับอย่างอันแรกนะครับ Polyline ความ smooth ของ Polyline ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเส้นที่มันมาต่อกันเป็น Polyline ถูกครับ ยิ่งจำนวนเส้นเยอะความโค้งก็จะยิ่งมาก ถ้ามันเส้นนั้นมันโค้งนะครับ ส่วน AutoCAD Spline เนี่ยครับ ตัว Control Point จะอยู่บนตัว Curve เลยนะครับ อย่างเช่นจุดๆสีฟ้าพวกนี้ ส่วน Rhino NURBS Curve นะครับ ตัว Control Point ของ NURBS เนี่ยจะอยู่ข้างนอกตัว Curve นะครับหรืออยู่ข้างนอก Geometry แล้วก็ Effect ของตัวแต่ละ Control Point ที่มีต่อ Curve เนี่ยครับจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นก็คือจะเป็นตัว non uniform ครับ อย่างตัว ทรี ดี โปรแกรมต่างๆนะครับ ก็จะมีหลักในการโมเดลไม่เหมือนกัน อย่างเช่นตัว Rhino นะครับ ก็จะเป็น NURBS Base เป็นหลัก ส่วนอย่างโปรแกรมอย่างเช่น ทรี ดี Max SketchUp ZBrush นะครับ ก็จะเป็น Mesh Polygon เป็นหลัก ซึ่งความแตกต่างของ NURBS กับ Mesh นะครับ ก็คือตัว Control Point ซึ่ง Control Point ของตัว NURBS นะครับ จะเป็นตาข่ายอยู่รอบรอบตัว Geometry ทำให้เวลา Effect Geometry นะครับ จะโดน Effect เป็น Area ซึ่งความ smooth เนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับตัว Control Point แหละครับ ส่วน Mesh นะครับ ความ smooth ของเขาจะขึ้นอยู่กับ Resolution หรือจำนวน face ที่อยู่ใน Geometry นั้นๆนะครับ แล้วก็เวลา Effect อย่างตัว Control Point ซึ่ง Control Point ใน Mesh นะครับเขาเรียกว่า Vertices หรือ Vertex ซึ่งถ้าอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิด Effect หนึ่ง จุด ตัว face ที่ Effect ก็คือตัว face ที่ได้แชร์กับตัว Vertices ที่โดน move ขึ้นมานะครับ ซึ่งทำให้ข้อดีของ NURBS นะครับ ก็คือจะ smooth นะครับ ตามตัว Control Point ซึ่งตัว NURBS เนี่ยจะไม่มี resolution ซึ่งต่างจาก Mesh นะครับ ถ้าดูจาก Mesh Sphere อันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับยังดูไม่ smooth เท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดเราต้องการให้ Mesh smooth มากกว่านี้ เราต้องเพิ่มจำนวน Control Point หรือจะเพิ่มจำนวน face ให้มากขึ้น จะทำให้ตัว Mesh Sphere อันเนี้ย smooth ขึ้น ก็ถ้าเทียบกันนะครับ ตัว Memory ถ้าเกิดจะให้โชว์ความความ smooth เนี่ย ตัว NURBS จะใช้ Memory ที่น้อยกว่า แล้วก็มีความถูกต้องมากกว่าเนื่องจากมันไม่มีตัว resolution นะครับ แต่ข้อดีของ Mesh ก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น Mesh เนี่ยมันสามารถโยนเข้าโปรแกรมอื่นได้ง่าย เพราะว่าตัว definition เนี่ยมันไม่ไม่ซับซ้อนนะครับ คือการต่อจุดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ support โดยตัวฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นตัวการ์ดจอเนี่ยจะ support Mesh Render เป็นหลัก ตัว Mesh นะครับจะไม่มี topological constraint คือตัว NURBS Geometry หนึ่ง อันนะครับ จะมีพารามิเตอร์ที่เรียกว่า โดเมนนะครับ จะมีแค่โดเมนได้หนึ่งโดเมนส่วน Mesh เนี่ยครับจะไม่มีตัวโดเมนเลย ซึ่งอย่างเห็นว่า NURBS Sphere ของเรานะครับ คือหนึ่ง Surface แต่อย่างของ Mesh นะครับ เกิดจากตัว Face มารวมตัวกัน ซึ่ง Mesh จะไม่มีข้อจำกัดจากโดเมนของตัว Surface นะครับผม แล้วก็ตัว Mesh เนี่ยครับ ตัวหนึ่ง vertex เนี่ยของเขาเนี่ยสามารถใส่สีเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นอย่าง Mesh อันนี้นะครับ สามารถมีสีได้ตามจำนวน vertex ของเขา ส่วน NURBS Surface นะครับ จะมีสีได้สีเดียว ตามจำนวน surface ทั้งอัน ก็คืออย่าง sphere นี้จะมีได้สีเดียว ส่วนของ mesh จะมีได้หลายสีอยู่ในตัว object object หนึ่ง ข้อเสียของ NURBS นะครับ ก็เวลาเราโยนเข้าไปโปรแกรมอื่นจะมันก็จะถูกเปลี่ยนให้เป็น mesh นะครับ แล้วก็จะมี U and V parameter เป็นข้อจำกัดว่า หนึ่ง surface มี U กับ V ได้เพียงอันเดียว แล้วก็ หนึ่ง สี หนึ่ง surface นะครับส่วน mesh เนี่ยครับ ข้อเสียของมันคือถ้าเกิดจะ smooth เนี่ยก็จะเปลืองทรัพยากรเครื่องนะครับ แล้วก็มันจะไม่ smooth จริง ๆ นะครับ มันก็เหมือนเราถ้าเกิดเราซูมเข้าไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นเป็น polygon face แตกๆแตกๆอยู่ แล้วก็ตัว mesh เนี่ยครับมันเสียง่าย เพราะว่าถ้าเกิดเราลบ face ทิ้งไป หนึ่ง อัน แล้วเกิดไปโยนเข้า ทรีดี Print มันก็จะไม่ปริ้นให้เราละเพราะว่ามันมันไม่เป็น mesh ปิดอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือมีวิธีการมากมายที่จะทำให้ mesh ตัวนั้นอะ invalid หรือใช้การไม่ได้นะครับ อ่าครับทำไมต้องใช้ Rhino นะครับผม ข้อดีอันแรกนะครับก็คือ easy making form นะครับ ก็เนื่องจาก Rhino นะครับมีชุดคำสั่งที่มากมายนะครับ เอาไว้สร้าง geometry เฉพาะของแต่ละอย่าง แล้วก็หลังจากสร้าง geometry เสร็จแล้วนะครับ ก็มีชุดคำสั่งที่สามารถใช้ edit ตัว object พวกเนี้ยให้มันมีมีความโค้งมีรูปแบบตามที่เราต้องการนะครับ Rhino ในช่วงแรกนะครับ ถูกใช้อย่างแพร่หลายในหมู่นักออกแบบผลิตภัณฑ์และนักออกแบบจิวเวลรี่นะครับ เพราะว่าเนื่องจาก Rhino เนี่ยมีความถูกต้องมาก เราก็สามารถเอาโมเดลดิจิตอลเนี่ยครับเอาไปขึ้นโมสร้างเป็นตัวผลิตภัณฑ์ออกมาได้เลย แล้วยุคหลังๆนะครับ เรา Architect ถึงเอา Rhino มาใช้นะครับ Compatibility นะครับก็ Rhino นะครับ support ไฟล์ได้หลากหลายนะครับผมทั้ง สอง มิติ สาม มิติ เราสามารถ import ไฟล์ สาม มิติได้หลากหลายเข้ามาใช้ใน Rhino นะครับ และ Rhino ก็สามารถ export ไฟล์ สาม มิติ หรือ สอง มิติออกไปได้หลากหลายเช่นกัน เราสามารถใช้ตัว render ต่างๆใน Rhino ได้นะครับ อย่างเช่น V-Ray อ่า Lumion นะครับก็มี อย่างเช่นถ้าเกิดจะใช้ Rhino Export ไปเป็น แคด นะครับ ก็จะเป็นใช้พวกเป็น ดี เอ็กซ์ เอฟ ดี ดับเบิลยู จี Rhino เป็น SketchUp ก็จะมีทั้ง SketchUp ดี เอ็กซ์ เอฟ ทรี ดี เอส แล้วก็ ดี เอ อี ส่วน Rhino ทรีดี Max นะครับ ก็จะเป็น ทรี ดี เอส หรือ โอ บี เจ ถ้าเกิดเป็น Rhino ทรีดี Print ก็จะเป็น เอส ที แอล หรือ ดี เอ อี นะครับผม ข้อดีอย่างหนึ่งของ Rhino นะครับ ก็เรื่องความเร็วแล้วก็ความราคานะครับ Rhino ก็กินทรัพยากรเครื่องน้อยนะครับ แล้วก็ตัว cycle ของรอบหนึ่งของ Rhino นะครับกว่าจะอัปเดตครั้งหนึ่งก็ประมาณ ห้า ปี แล้วก็จะมีตัวอัปเดตย่อยเรื่อยๆนะครับ เพื่อ optimize ตัวโปรแกรมที่เราใช้ ซึ่ง commercial license อันนึงนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ สามหมื่น บาทนะครับ ก็สามารถใช้ได้ ห้า ปี แล้วเวลาอัปเกรดก็มีลดราคาด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่อัปเกรดนะครับ เราก็ใช้ได้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีวันหมดอายุเพราะก็คือซื้อครั้งเดียวแล้วก็ใช้ได้ตลอดไปนะครับ และต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูในวิดีโอถัดไปว่าเราจะมาใช้ Rhino กันยังไงนะครับ